สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย episode ที่ ห้าร้อยห้าสิบสอง คลิปนี้พบกับฉลามร้ายแห่งเมืองชล ป.ต.ท.เพชรรุ่งเรืองปะทะกับจาร์เรด ร็อธเวลล์ เจ้าของฉายาร็อตไวเลอร์ นักชกชาวแอฟริกาใต้ เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือ สองพันสิบเจ็ด ในศึกไทยไฟท์สมุย สองพันสิบเจ็ด ที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี กติกามวยไทยคาดเชือกในพิกัดน้ำหนัก หกสิบแปด กิโลกรัม กำหนด สาม ยก ยกละ สาม นาทีพักหนึ่ง เพื่อไม่เสียเวลา หาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยภาษาไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
Not the video game Counter-Strike, just the actual habit of Counter-Striking.
สุดยอดนะ ฮะ ไหว้ครูก่อนนะครับเข้ามาครับ เอาละฮะ
This will be his first
เอาละครับผมว่าหา
card check fight.
ผู้ท้าชิงให้เขาดี
Yeah, and it's, it's
กว่าครับ คุณ
The
interesting because he's been
เดียว
Rottweiler นะฮะ
training with a uh, very famous
อุ้ยอุ้ยสวัสดีครับ
boxing promoter
Very happy to be here.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
by the name of Salita,
มีอารมณ์ขัน เดี๋ยว ก่อนเดี๋ยวขึ้นเวทีเนี่ย
who is a former I B O and W C boxing champion himself.
เดี๋ยวจะขำไม่ออก นี่เจอใคร
Now, no,
ครับวันนี้
and with those wrapped hands,
จะอ่านสคริปต์สะดุ้งเลย
ครับ
Really favorite boxers.
นะฮะน่ารักมากขี้เล่นด้วยนะครับ
training, training your hands especially
เดี๋ยวดู บนเวทีจะดุขนาดเดี๋ยวร็อตไวเลอร์นะฮะอยู่บนบก
makes complete sense.
ของผมนี่ท้ามาเจอในน้ำไหม
Yeah, he also trains here in Samui, so it's
ลุยกันในทะเล ไหม
คุณลาก ไปกินในน้ำเลยเหรอเนี่ย
another fighter that
ไม่ มาสู้กันในน้ำ
first time on the big
อ๋อ
เพราะฉายา
stage, but a
ยังไง
ของเขาเนี่ยนะฮะเขาคือฉลามร้ายแห่งเมืองชล
familiar setting.
ป.ต.ท.เพชรรุ่งเรือง
Former, also a former amateur uh, bronze medalist.
Special knockout bonus of knocking their
เอาละขึ้นมาแล้วเขาแหละปตท แล้วเป็นยังไงมั่งเนี่ยแม่ ดูก็แล้วกันนะครับว่า โอ้โห แต่ละคนนี่คงจะคึกหน้าดูแหละงานนี้ไม่ว่ากันเอาจับหำไปทีหนึ่งอาจารย์ถาวรเอียงอุบลกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีมาสอดรู้สอดเห็นเกี่ยวกับประวัตินักมวยจาเรต ร็อธเวลล์นักชกชาวแอฟริกาใต้เจ้าของฉายาร็อตไวเลอร์อายุ สามสิบสี่ ปีน้ำหนัก หกสิบแปด กิโลกรัมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรชกมา สามสิบเจ็ด ครั้งชนะ สามสิบ แพ้ เจ็ด เสมอหาได้มีไหมปตท.เพชรรุ่งเรืองฉลามร้ายแห่งเมืองชลอายุ สิบเก้า ปีน้ำหนัก หกสิบแปด กิโลกรัมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรชกมา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครั้งชนะ เก้าสิบแปด แพ้ ยี่สิบเก้า เสมอหนึ่งในฐานะเป็นชาวชลบุรีมีคำขวัญอยู่ว่าทะเลงามข้าวหลามอร่อยอ้อยหวานจักสานดีประเพณีวิ่งควาย ต่างคนก็ต่างนั่งท่า พรมสีหน้าท่านั่งนั่นเอง แล้วก็ลุกขึ้นไป ก้าวสามขุมเข้าสู่มุมเป็นอันว่าเสร็จพิธีโอ้โหธรรมดาซะที่ไหนแล้ว อืม ร็อตเวลหรือจาเรต ร็อตเวลเอาละ เป็นอันว่าเสร็จพิธี ในการไหว้ครู ยังไงต่ออาจารย์ถาวรเอียงอุบลบอกว่าเข้ามุมไปพี่เลี้ยงก็ทำพิธีกรรมถอดมงคล เป่านโมหรืออะไรมั่งอ่ะอืมเอา ตามศาสนาของใครก็ของมันพิธีกรรมนั้น
The roped hands, the most dangerous fighting style you can imagine, even more dangerous
ว่ากันไป
than swimming
เอา
with sharks.
ยังไงต่อมีการเด้งเชือกนี่แม่ธรรมดาซะที่ไหนฮะเห็นไหมนั่นน่ะเต็งหนึ่งโอ้โห ตั้งแต่โน่นหกเจ็ดปีที่แล้วไทยไฟ ตอนนั้น สำหรับปตท.ก็เป็นแชมเปี้ยนอีซูซุซูเปอร์ไฟท์สองพันสิบหกด้วยเอายกแรกแหกหมานครับพี่น้องทีบขวามาก่อน กางเกงดำปตท.รถเวลกางเกงขาวนั่นซ้ายขวาซ้ายขวาอย่ากระพริบตาครับพี่น้องไม่มียกสองเออใครจะอยู่ใครจะไป ใช้เวลาไม่กี่นาทีเท่านั้นเองยังไง โอ้โห ห้าวเหลือเกิน แชมเปี้ยนมวยไทย สองพันสิบหก และแชมเปี้ยนมวยไทยคาดเชือก สองพันสิบเจ็ด ด้วย ยังไงปตทณตอนนั้นนะเออณตอนนั้นเอายังไง ขยับเข้าหาโน่น อ้าวล็อกล็อกของค่อยแยกกันยังวะอ้าวชกต่อ โอ้ยทีบสกัดไว้ก่อน ยังไงปตทก็แหม่กำลังห้าวเนาะสิบเก้าปีเนี่ยครับพี่น้องโอ้โห เมื่อเจ็ดปีที่แล้วยังไงตอนนั้นยังเป็นค่ายเพชรรุ่งเรืองอยู่ เออยังไงยังไม่ปัจจุบันนี่เอาโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนไปไหน เออ เอาสิเอาเอาขยับเข้าหาก่อนโอ้ซ้ายขวาซ้ายขวานำนี่การใช้หมัดของปตทไม่ต้องห่วงครับฉลามร้าย อ่าฉลามร้ายแห่งเมืองชลขยับเข้าหาอย่ากระพริบตาครับพี่น้อง อ่าจบยงเออจบ <laughs> จบลงในยกนี้ลิ้นพันเอ้ย ปากครึ่งจมูกครึ่งยังไงยังไงต่อโอ้โห หลับตาเลยอ่ะ ฮะ อืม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 เอาอาจารย์จิรศักดิ์ปุภาชาติไปไหนอ่ะไม่เห็นมาเอานี่ไงมาแล้วเห็นเลดรู้อะไรเนี่ยเลดทองโอ้โห พอๆกับนาฬิกาเลยครับท่าน อ่าประกาศชัยชนะโอ้โห ไปทั้งสี่มุมเลยป่ะเนี่ยหืม อ่ะ โอ้โหดูสิครับ ยังไงต่อ ไหวไหม อ่าเอาฟื้นฟื้นฟื้นอย่าอมอย่าดมอย่ามองอยู่ไหนช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยเมื่อกี้ปากครึ่งจมูกครึ่งดูที่เลือดยังไหลอยู่เลยครับ เอา มาดูภาพ slow motion เอ้ยนี่ ขวาเต็มเต็มหงายท้องปางงางเนี่ยเขาเรียกว่าหงายท้องปางงาง นอนแผ่สองสลึงไปเลยแยกอ่ะ เป็นหน้าที่ของใครต่อพิธีกรบนเวทีคุณเดี่ยวคุณเป๊กว่ายังไง เชิญครับ
That right kick to the body,
เหลือเกินจริงนะฮะซึ่งเมื่อกี้ครับคุณ
disguise it,
เดี่ยวครับต้องบอกว่า
and before the legs even got back to the floor to stabilize yourself, you brought the right hand over the top
ผมก็เป็นห่วงเป็น ห่วง ตีลังกา ด้วย มา
Smart.
โอ้เล่นจะไม่น่าเป็นห่วงเลยนะฮะ
เดี๋ยวฟังผลอย่างเป็นทางการก่อนนะ
Kick the body, your your
เอาเดี๋ยว
instinct is to drop your hands to check that kick. You drop your hands to check the kick, you get hit in the face.
ตอนนี้ ยัง ฟิตอยู่นะฮะแต่จังหวะป๊อก
Now, what you don't normally see
เดียวเลยเท่านั้นนะครับ ตอนนี้นักกีฬาเราฟิตทุกคนจริงๆ
is that punch having enough power to knock somebody
ใช่ครับ ตอนนี้ เราประกาศผลผู้ชนะแล้วนะ ครับและ
cold, knock them unconscious, and that's what P T T just did.
the winner is
Correct, it usually destabilizes a fighter. Jared, Jared enjoying himself in front of this class audience.
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ แชมป์อีซูซุครับซุปเปอร์
I think he's just glad to be awake again.
ไฟท์เมื่อปีที่ผ่านมา ฉลาม ร้ายแห่งเมือง
We're glad to have him back as well.
ชล ปตทเพชรรุ่งเรือ
But with his ninety-ninth victory, P T T does it again in Thai Fight.
ง
สุดยอดเลยนะครับ ยินดีกับผู้ชนะนะ
That nose from Jared is
ครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ ผู้ที่พ่ายไปในวันนี้ด้วยนะครับ
all busted up.
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ